สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆ Daily News Online ทุกคนค่ะ พบกับยิ้มยิ้มเช่นเคยนะคะ ในยามบ่ายแบบนี้ค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะว่ามาเจอหนูทั้งทีนะคะ ก็ต้องนึกถึงความบันเทิงแน่นอนค่ะ แล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งไลฟ์ค่ะ ที่ทุกคนรอคอยมากๆเลย แล้วก็อยากจะพบกับผู้ชายคนนี้นะคะ ที่มีความสามารถมากๆ แล้วก็ทุกคนอยากจะเจอเขาที่สุด ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะอยู่ในช่วงเว้นระยะห่างนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ไกลกันค่ะ เขาพร้อมที่จะอัปเดตเรื่องราวต่างๆแล้ว ก็คือพี่มิวศุภศิษฏ์นั่นเองค่ะ ไปคุยกับพี่มิวกันค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีค้รับผมสวัสดีครับ
เย สวัสดีค่ะพี่มิ ว โอ้โหสดใสมากเลย
สวัสดีครับ
เย้รบกวนพี่มิวทักทายแฟนๆนิดนึงค่ะ
ครับผมก็สวัสดีแฟนๆทุกๆคนนะครับผมก็ คิดถึงมากๆหวังว่าทุกคนจะดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับผมแล้วก็เพิ่งปล่อย teaser เพลง Drowning ไปด้วยหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
เย้ขออนุญาตสวัสดีพี่มิวแล้วก็ทักทายแทนแฟนๆนะคะ ต้อนรับค่ะ ก่อนอื่นแฟนๆอาจจะสงสัยค่ะว่าเราจะดูกันได้ทางไหนบ้างนะคะ ตอนนี้ไลฟ์สดกับพี่มิวก็คือดูได้ทาง Facebook ของ Daily News นะคะ เหมือนที่เราเห็นกันอยู่นะตอนนี้ แล้วก็ดูได้อีกทางนึงทาง TikTok Daily News ค่ะ พิมพ์ Daily News ออนไลน์ติดกันนะคะ ก็จะได้คุยกันกับพี่มิวแบบนี้เลย ก่อนอื่นเลยค่ะ ตื่นเต้นมากกับอัลบั้ม ชื่อว่าอัลบั้มอะไรคะพี่ แล้วก็ที่มาที่ไปยังไงบ้าง กลัวอ่านผิดค่ะ
ครับผมเอาอัลบั้มชื่อ 365 ครับผมหรือว่าเรียก 365 ก็ได้ที่มาก็ตรงตัวเลยครับผมก็คือ
ค่ะ
365 วันที่ผมได้มาเป็นนักร้องครับผมได้มาเป็นศิลปินก็เดี๋ยวจะครบวันที่ 1 สิงหาคมนี้พอดีครับผม
ค่ะทำไมถึงพี่มิวถึงใช้ชื่อนี้เลยหรือว่าอยากจะให้จดจำง่ายๆค่ะพี่สำหรับชื่อนี้
ก็สำหรับชื่อนี้นะครับผมรู้สึกว่าความหมายมันตรงตัวมากมากที่สุดแล้วครับผมเพราะว่าเพลงในอัลบั้มทั้ง10เพลงนี้เป็นเพลงที่
ค่ะ
ถูกทำขึ้นใน1ปีที่ผ่านมานี้ครับผมแล้วก็มันผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมากๆตั้งแต่เพลง Season of You จนถึงเพลง
ค่ะ
Drowning ตอนนี้ครับผมแล้วก็ ทั้งหมด10เพลงนี้ก็ มันเป็นการเล่าเรื่องที่อยากให้ทุกคนได้ลองไปติดตามดูลองไล่ฟังดูจะเห็นว่าเฮ้ยมันแบบเราผ่านอะไรกันมา หลายอย่างมากเลยนะแล้วก็มันมีเรื่องราวที่อยู่ภายในเนื้อเพลงในแต่ละเพลงอีกที่อยากให้ทุกคนได้ลองฟังแล้วก็ลองค้นหามันดูครับ
ค่ะอย่างอัลบั้มนี้จริงๆตั้งใจมี10เพลงรวมกันเหมือนที่เราเคยคุยกันอัปเดตตลอดว่าจะรวมทุกเพลงมาเป็นอัลบั้มนี้แสดงว่าถ้าเกิดเพลงของหนูที่หนูชอบอย่างนั้นมาอย่างนี้ก็จะอยู่ในอัลบั้มนี้ด้วย ถูกไหมคะ
ใช่ครับผมก็ในอัลบั้ม 365 นะครับผมก็จะมี 5 ซิงเกิลที่เราปล่อยไปมี Season of You มี
ค่ะ
Nana มี Good Day Thanos แล้วก็ Summer Fireworks ครับแล้วก็มีอีก
ค่ะ
5 เพลงใหม่ที่จะมาเติมในอัลบั้มก็เป็นครบทั้งหมด 10 เพลงครับผมแล้วก็ซิงเกิลโปรโมทก็ชื่อว่าเพลง Drowning ครับ
ค่ะอย่างเราจะเห็นว่าในปัจจุบันต้องบอกจริงๆว่าการทำอัลบั้มเป็นเรื่องยากมากเลยค่ะแล้วก็ศิลปินต่างๆจะไม่นิยมการทำอัลบั้มทำไมพี่มิวถึงอยากจะนำเสนออัลบั้มกับแฟนๆค่ะ
เพราะว่า <laughs> เราก็ถ้าสามารถทำเป็นเทปได้คงทำเป็นเทปแล้วครับ <laughs> เพราะว่าเรา
<laughs> จริงเหรอ
ก็โตมาแบบ ความยุค 90 นะเพราะว่าเราก็จะผ่านแบบทั้งแผ่นไวนิล
ค่ะ
ทั้งเทปทั้งซีดีมาเป็น
ค่ะ
iPod มาเป็น iPhone <laughs> จนแบบเป็นดิจิตอลแล้วตอนนี้ผมก็สุดยอดมากๆคิดว่า
<laughs>
มันก็อยากมีอะไรบางอย่างที่มันเป็น physical ที่แฟนๆทุกคนสามารถแบบจับต้องได้ครับผมแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
ทำเป็นอัลบั้มเนี่ยมันคือ มันเป็นการที่เรานั่งฟังเพลงต่อๆกัน แล้วแต่ละเพลงเวลาฟังแยกมันก็จะมีความรู้สึกหนึ่งแต่พอเราฟังต่อกันมันก็จะมีความรู้สึกหนึ่งอยากให้แบบทุกคนได้ลองเข้าถึงความรู้สึกนั้นเหมือนกันครับลองค้นหาดูว่าเอ้ยเวลาเราฟังเพลงนี้ต่อเพลงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างเพลงแต่ละเพลงเวลาฟังแล้วเรานึกถึงอะไรการที่มันมาต่อกันมันทำให้เกิดเรื่องราวที่มันต่างจากเดิมหรือเปล่าก็น่าสนใจมากๆเลยครับเรื่องพวกนี้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอย่างทั้งหมดที่5เพลงที่ออกมาแล้วหรือกำลังจะออกมาอย่างเงี้ยค่ะตีว่าในอัลบั้มนี้365สำหรับตัวพี่มิวเองชอบเพลงไหนที่สุดคะแล้วก็อยากแนะนำเลยว่าแบบแฟนๆต้องฟังเพลงนี้ก่อนถึงจะไปฟังทุกเพลงต่อ
โอ้โห
<laughs> เรื่องยาก
เพลงผมเองทุกเพลงผมก็ต้องตอบว่าผมชอบทุกเพลงสิครับ อยากให้ได้ลองฟังทุกเพลงจริงๆครับผมเพราะว่าทั้งเพลงใหม่เพลงเก่า
ค่ะ
อย่างเพลงใหม่เนี่ยไงก็ต้องลองฟังอยู่แล้วแหละเพราะว่ายังไม่เคยฟังใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างเพลงเก่าเนี่ยมันผ่านการ
ค่ะ
mastering มาใหม่ด้วยผ่านทีมของต่างประเทศด้วยเพราะว่าเรา
อ๋อ ค่ะ
ด้วยความที่แต่ละเพลงเนี่ยผ่านโปรดิวเซอร์มาคนละคนครับผม มันก็เลยผ่านการ
ค่ะ
mix กับ master คนละแบบกันมาทีนี้เราก็เลยต้องการทำให้ทั้ง10เพลงเนี้ยมันอยู่ในเซตเดียวกันเวลาฟังก็ต่อกันได้ไม่มีสะดุดก็เลยผ่านการ mastering ให้ทีมต่างชาติเป็นคนทำให้เลยครับผมก็อยากจะแนะนำให้ลองฟังใหม่ทุกเพลงเลยดีกว่า
อืม เออได้ค่ะแสดงว่าทุกเพลงนี้มีความใหม่ในตัวของมันเองสำหรับแฟนใหม่แล้วก็แฟนเก่าที่แอบมาฟังของพี่มิวด้วยเหมือนกันถูกไหมคะ ในอัลบั้มนี้
ใช่ครับผมใช่ก็อย่างที่บอกไปครับผมถูกมันมีการถูก
ค่ะ
mix กับ master ใหม่ให้มีความเนียนมากขึ้นแล้วก็ให้ทั้ง10เพลงเนี้ยมันมีความแบบคือกันมากขึ้นต้องพูดว่าอะไรคือกัน
ค่ะ คล้ายๆกัน <laughs> แนวเดียวกันนี้เหรอคะ
เออมีความคล้ายๆกันมากขึ้น
อ๋อค่ะ
ใช้คำว่าคือกัน
ค่ะ ก็เลยเหมือนอยากให้ออกมาเป็นฟังง่ายๆพูดง่ายๆคือฟังเหมือน smooth smooth ถูกไหมคะจะเป็นแถวนั้นมากกว่า
ใช่ครับผมทั้ง ใช่ทั้ง10เพลงจะ smooth ต่อกันไปเลยครับผม
ได้ค่ะเห็นว่าในอัลบั้มนี้ค่ะมีการทำกับศิลปินต่างชาติหรือโปรดิวเซอร์ระดับโลกด้วยจริงๆการทำงานกับเขาหรือว่าพี่มิวไปดึงเขามาร่วมงานนี้ในอัลบั้มนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ คือโปรดิวเซอร์หลักของผมเนี่ยคือพี่เบนซ์ใช่ไหมครับผมแล้วเขารู้จักทีมต่างชาติด้วยเพราะว่าเขาจะมีการแบบไปเข้าแคมป์กับต่างชาติบ่อยมากๆทำให้เขาก็มี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
connection ต่างชาติเยอะมากครับผมทีนี้ก็ตัวเรื่องงานเพลงเรื่องทางฝั่งการ mix หรือว่า master เนี่ยกับรวมทั้ง mastering ด้วยเนี่ยพี่เบนก็แนะนำคนนี้มาเลยก็อยากให้แบบให้ลองเอาทั้ง10เพลงเนี้ยไปให้เขาทำให้ครับผมก็เลยได้มาเป็นแบบที่คน
ค่ะ
ได้ฟังไปแล้วกับใครที่ยังไม่ได้ฟังเนี่ยเดี๋ยวจะได้ฟังวันที่1ทุกแพลตฟอร์มพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ แล้วอย่างนี้จริงๆการทำงานต้องถามว่าทำงานกับคนโปรดิวเซอร์ระดับโลกจริงๆสำหรับตัวพี่มิวเองมีความยากง่ายยังไงบ้างคะในฐานะศิลปินไทย
ก็สำหรับการ mastering เนี่ยคือมันง่ายมากเพราะว่าเรา
ค่ะ
แค่ส่งเพลงเราไปให้เขาครับผมแต่ว่าถ้าการทำงานกับโปรดิวเซอร์ต่างชาติจริงๆเนี่ย มีโอกาสได้ทำแล้วอาจจะยังเล่าไม่ได้เดี๋ยวไว้เล่าทีหลังแล้วกันนะ <laughs> ยากมากเลยครับยากแล้วก็โหดมากเลยครับผมบอกเลยว่า10เพลงเนี้ย
<laughs> ได้ค่ะได้
อัดนานสุดคือเพลงอัตตาแต่ว่าเพลงหลังจากเนี้ยมีอัดนานกว่านั้นอีกผมจะเป็นลมเลย <laughs> โปรดิวเซอร์ต่างชาติโหดมากจริงครับผมรอติดตามครับผม
ค่ะ โอ้โห ค่ะเรียกว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่พี่มิวเองก็ได้ด้วยแล้วก็แบบเหมือนเราได้แอบไปแจมกับเขาด้วยเนาะ
ใช่คือเราได้ประสบการณ์เยอะมากเพราะว่าเอาจริงๆ1ปีสำหรับผมมันยังใหม่มากๆสำหรับวงการเพลงครับผมแล้วการที่ใน1ปีเนี้ยเราได้มีโอกาสได้ทำงานกับต่างชาติด้วยสุดยอดมากจริงๆการทำงานของเขาแบบโอ้โหเป๊ะมากๆทุกคำจริงๆครับผมเรื่องการออกเสียงคือแบบต้องบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ auto-tune ไม่ต้องเลยคือต้องร้องตรงตั้งแต่ตอนนั้นเลยครับผมแล้วเขาก็อัดตอนนั้นเลย
ลองตรง ค่ะ คือต้องพร้อมตั้งแต่เริ่มว่าอย่างนั้นเลยถูกไหม
ใช่ครับคือต้องแบบซ้อมมาเยอะมากๆแล้วขนาดซ้อมมาแบบ ให้แม่นคีย์แล้วอะมันก็มีปัญหาเรื่องการออกเสียงอะไรพวกนี้อีกซึ่งแบบใช้เวลาแบบโอ้โห6-7
ค่ะ
ชั่วโมงได้ครับ6-7 ชั่วโมงคือไม่ได้พักเลยนะครับอย่างของอัตราที่5
ค่ะ
ชั่วโมงเนี้ยก็จะมีแบบพักไปกินข้าวเล่นอะไรเนี้ยแต่ว่าอันนี้คือแบบ6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงคือไม่ได้พักจริงๆอัดตลอดพักเข้าห้องน้ำแค่3 นาทีจริงๆ
โอ้
อันนี้เราเล่าไปเรื่องอื่นแล้วอะ
ก็คือเข้มมากๆเลยกับอัลบั้ม
อันนี้เป็นเพลงอื่นครับผมอันนี้ผมก็จะเพลงอื่นเพลงถ้าเพลงในอัลบั้มเนี่ยมันแค่เหมือนเราส่งเพลงให้เขา
<laughs> คือเข้มจริงๆค่ะ
sterling เฉยๆก็เลยแบบไม่ได้ยากขนาดนั้น
ค่ะ
พอแล้วครับเดี๋ยวไม่มีเก็บไว้เล่าตอนอัลบั้มอื่นครับ
<laughs>
<laughs> ได้ค่ะได้
แล้วอันนั้นเอาไว้เดี๋ยวเล่าอันนั้นอันอื่นครับผมยังไม่ถึงเวลาเล่าครับ
ได้ค่ะงั้นอุ๊บไว้ก่อนนะคะ
ขอโทษ ขอโทษด้วยครับผมครับผม
มีอีกคำถามหนึ่งค่ะหลายคนคือยินดีมากๆเลยค่ะพี่มิวพอปล่อยเพลงไปติดชาร์ตไอจูนกว่า30ที่ทั่วโลกแล้วก็เป็นศิลปินไทยเพียงคนเดียวที่เข้าชาร์ต13ในดิจิทัล ใน Global Digital Artist Ranking ของ iTunes ค่ะพี่
ครับ
คือมันสุดยอดมากๆแล้วค่ะพี่ตอนที่รู้แบบนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้ ไม่ตื่น ตกใจด้วยครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากๆแล้วอยากเอาจริงๆคืออยากขอบคุณแฟนๆทุกๆคนมากๆที่ให้การสนับสนุนตัวอัลบั้มนี้ครับผมแล้วก็
อืม
ดีใจมากจริงๆเพราะว่าตั้งใจกับอัลบั้มนี้มากๆครับแล้วก็เห็นทุกคนชอบแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนเนี่ยมันยิ่งทำให้แบบผมแบบโหตื้นตันมากๆอยากจะขอบคุณมากๆจริงๆครับผม
ค่ะ
แล้วก็อยากรู้เลยว่าแบบถ้าปล่อยวันที่1เราจะเป็นยังไงบ้างก็รอทุกคนอยู่นะครับ <laughs> รอทุกคน สู้ๆครับ
<laughs> แน่นอนค่ะเห็นแฟนๆมี feedback ตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่บอกว่าพอปล่อยอัลบั้มนี้ปุ๊บเหมือนกำลังจะปล่อยอย่างเงี้ยค่ะแฟนๆ feedback ดีมากยิ่งตัวพี่มิวเองได้เห็น feedback จากแฟนๆไหมคะมีการติดแท็ก365ตลอดเวลาเลยเพื่อบอกแฟนๆคนอื่น
ใช่ครับ ก็เข้าแบบได้มีโอกาสเข้าไปส่องเรื่อยๆครับผมว่าแบบเฮ้ยทุกคนคิดว่าเพลงแต่ละเพลงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ๆค่ะ
คือเนื่องด้วย10เพลงเนี้ยมันมีความที่แตกต่างกันอยู่ผมรู้สึกว่าถ้าใครได้ฟังเอ้ยได้ฟังเนี่ยก็มีเพลงที่เขาคลิกกับตัวเองมากๆแน่ๆเพราะว่า
ค่ะ
มันโทนคนละโทนกันแล้วการเล่าเรื่องก็มีการเล่าหลายๆแบบครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากให้แบบมีคนอื่นได้ฟังเร็วๆก็รอวันที่1อยู่เหมือนกันครับผม
ค่ะ อืมค่ะตลอด365วันที่ผ่านมาในการเป็นนักดนตรีหรือว่าเป็นนักร้องสำหรับตัวพี่มิวเองจริงๆ
ครับ
happy ขนาดไหนคะแล้วก็แบบอยากจะได้อะไรจากอันนี้บ้างจากการเป็นนักร้องค่ะพี่
หุยเรื่องการทำเพลงเนี่ย happy มากๆจริงๆครับผมเหมือนเป็นงานที่เราทำแล้วรู้สึกสบายใจมากๆเลยแล้วแบบสนุกด้วยมันแบบเราได้ค้นหาอะไรใหม่ๆแบบตลอดเวลาสำหรับเพลงแต่ละเพลงที่ปล่อยออกมา
ค่ะ
แล้วแบบ ตอนนี้มันมีแบบไอเดียอยู่ในหัวเยอะมากๆที่แบบอยากเก็บไปทำครับผมตอนนี้คือถึงขั้นแบบ
ค่ะ
บ้านบ้านที่ renovate ใหม่ตอนนี้คือทำห้องดนตรีมาเลยนะครับเพื่อแบบขึ้นดนตรีเอง
ค่ะ โอ้
เพราะว่าแบบเดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงคิดว่า
ค่ะเพื่อทำเพลงเลยเหรอคะ
ใช่คงคิดว่าแบบคงจะได้ทำเพลงเองมากขึ้นครับผมทั้งเนื้อร้องทั้งทำนองอะไรพวกนี้เลยเพราะว่าอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราก็แบบแค่ดีดกีตาร์แก้วแง้วแง้วแง้วแล้วก็ร้องเพลงเป็น draft ส่งให้พี่เบนซ์ไปทำต่อให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้พอติดใจต้องบอกว่าติดใจการเป็นนักร้องขนาดนี้ค่ะในงาน part การแสดงพี่มิวก็ไปเป็นผู้จัดอีกแล้วก็ไปเป็นนักแสดงด้วยจริงๆในโหมดของนักแสดงผู้จัดแล้วก็นักร้องจริงๆยากไหมคะหมายถึงว่ามันเหนื่อยขนาดไหนในการแบ่งเวลาทำสามอย่างเลย
ต้องบอกว่า เรื่องความยากอะครับผมว่าทุกๆงานยากหมดครับจริงๆว่าสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เรามองเห็นสิ่งที่มันยากหรือเปล่าถ้าเรามองเห็นสิ่งที่มันยากแล้วแสดงว่าเราเห็นว่าเราจะพัฒนาตรงนั้นได้ยังไงบ้างจริงๆถ้าเรารู้สึกว่ามันยากเมื่อไหร่แสดงว่าเฮ้ยเราเจอจุดที่มันเป็นกำแพงเราแล้วแล้วเราเจอจุดที่เราจะสามารถข้ามมันไปได้มันก็เลยรู้สึกว่า มีอะไรที่มันท้าทายหมดทุกอันเลยครับผมทั้งนักร้องการเป็นนักแสดงการเป็นผู้จัดด้วยมันมีสิ่งที่ผมต้องเรียนรู้เยอะมากๆจริงๆครับทุกอย่างเลย
อืมแต่แฟนๆก็สบายใจได้ว่าพี่มิวไม่ทิ้งการแสดงแน่นอนเนาะยังอยู่เบื้องหน้าอยู่ตลอดแน่นอน
โอ้ ไม่ทิ้งแน่นอนครับผมถ้ามาตรการให้ถ่ายได้เมื่อไหร่ก็ถ่ายนะครับ <laughs> ตอนนี้ถ่ายไม่ได้จริงๆเพราะว่า
<laughs>
การออกกองมันใช้คนเยอะมากจริงๆครับผมแล้วมันขัดต่อมาตรการมันเลยทำให้แบบออกไม่ได้แต่ว่าเรื่องการทำเพลงเนี้ยคือแค่ผมหรือว่ามีโปรดิวเซอร์คนหนึ่งอะสามารถอัดเพลงได้แล้วไงมันเลยง่าย
ค่ะ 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 ค่ะในนี้แฟนๆแอบแซวค่ะว่าตั้งแต่วันบวงสรวงของซีรีส์ค่ะ The Ocean Eye ก็คือทุกคนทั่วโลกคือติดแท็กแล้วก็รอคอยกับอันนี้มากๆเลยจริงๆแค่วันบวงสรวงเองค่ะพี่ณตอนนั้นจริงๆคิดว่าเป็นยังไงบ้างคะพี่ feedback คนทั้งโลกรอคอยขนาดนี้
โอ้ feedback ดีมากๆครับผมติด worldwide อันดับหนึ่งแบบไวมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
เฮ้ยอยากแบบอยากให้ทุกคนได้ดูไวๆแล้วถึงแม้จะไม่ได้ถ่ายนะครับ <laughs> ผมว่าอยากถ่ายไวๆด้วยอยากถ่ายไวๆเพราะว่า
<laughs> ค่ะ
รู้สึกว่านักแสดงทุกคนก็ค่อนข้างจะพร้อมแล้วเราผ่านการเวิร์กช็อปสัตวแพทย์มา
ค่ะ
ผ่านการเวิร์กช็อปแบบตัวต่อตัวก็มาแล้วเจอมาตรการไปต้องเปลี่ยนไปเวิร์กช็อปแบบเป็นการแบบออนไลน์
ค่ะ
read through ก็อ่าน read through ออนไลน์อีกก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากแบบถ่ายแล้วครับผม
แต่จริงๆคือความพร้อมของพี่มิวคือเตรียมทุกขั้นตอนไว้แล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับจนตอนนี้มานั่งแก้บทใหม่เรื่อยๆแล้วครับ
เราแค่ถ่าย
<laughs>
<laughs> แล้วจริงๆพอออกมาจริงๆในโหมดของผู้จัดหรือว่าการไปแสดงเองด้วยจริงๆมันเหมือนต้องควบคุมคนอื่นในลักษณะอื่นๆด้วยนะคะหมายถึงว่าดูแลทุกส่วนเลยจริงๆสำหรับพี่มิวมันเหนื่อยไหมคะหมายถึงว่าคนที่ cast มาอย่างเงี้ยค่ะพี่จะต้องมานั่งสอนเพิ่มเติมไหมหรือว่าเขาโอเคอยู่แล้ว
เนื่องด้วยการ cast ต้องบอกก่อนว่าการ cast ของซีรีส์ Ocean Eyes มันเป็นการ cast ที่จริงจังมากๆครับเพราะเราต้องการคนที่พร้อมที่จะเข้า
ค่ะ
character เลยมันเลยผ่านการ cast ที่ยากมาแล้วพอเรา cast หนักๆมาปุ๊บทำให้เรื่องการทำงานจริงง่ายทุกคนพร้อมที่จะเล่นอยู่แล้วครับผมบางตัวละคร
ค่ะ ค่ะ
cast 5-6 รอบได้ก็จะได้คนนั้นมา เพราะว่าพอเรารู้สึกว่า cast รอบแรกปุ๊บไม่มีคนที่ใช่เลยรอบสองไม่มีเลยสามไม่มีเลยสี่ไม่มีเลยต้องเรียกใหม่มาเรื่อยๆจนกว่ามันจะได้จริงๆครับผมเพราะว่าก็มีคุณโล่มด้วยทีมคุณโล่มเป็นคน cast ให้แน่นอนว่าเขาต้องแบบมองอยู่แล้วว่าทุกๆคนที่มาต้องเล่นได้อยู่แล้วครับแล้วสิ่งที่ผมมองก็คือมองว่า
ค่ะ
คนคนนี้มีแนวโน้มว่าจะเข้าสู่ character ได้หรือเปล่าถ้ามีแนวโน้มปุ๊บ
อ๋อ
แล้วลองมาเล่นดูได้ปุ๊บก็ได้เลยคือเราไม่ได้ต่างจำเป็นนะว่าแบบคนนี้มาปุ๊บต้องตรง character เลยเพราะแน่นอนว่าเราเป็นนักแสดงเราสามารถเข้าสู่
ค่ะ
character ได้อยู่แล้วมันไม่จำเป็นหรอกว่าต้องแบบเลือกมาเป๊ะขนาดนั้นนะเพราะว่า ต้องให้นักแสดงไปทำการบ้านก่อนเพื่อแบบเข้าสู่
ค่ะ
character ถ้าเรารู้สึกว่าแนวโน้มมันได้ลองให้เขาไปทำการบ้านมาแล้วเรียกมา cast ถ้ามันตรง character ปุ๊บโอเคได้เลย
เห็นบอกว่าพี่มิวไม่ปล่อยผ่านง่ายๆเลยค่ะแม้กระทั่งการ casting ก็คือจุดที่บอกมาถูกไหมคะ
ครับผม
แสดงว่าการถ่ายทำอย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าเข้มข้นจริงๆก็คือต้องมันใช่จริงๆสำหรับพี่มิวถึงอยากจะปล่อยออกมาให้แฟนๆเห็นเนาะแสดงว่าทุกฉากที่กำลังจะทำ
แน่นอนครับผม
ค่ะการ
แน่นอนครับเพราะว่าแต่ว่าขั้น production เนี้ยเราก็ต้องให้ทางฝั่งพี่อิฐเป็นคนจัดการครับผมเพราะว่าเราก็ไว้ใจเขากำกับแหละแล้วก็เลยแบบก็เห็นในแบบฝีมือของเขาแล้วก็ฝากเขาเลยแต่ว่าส่วนที่เรามานั่งเช็คได้ก็คือแบบตอน
ค่ะ
double take ตอนตัดต่ออะไรพวกนี้ครับผมก็แน่นอนว่าก็จะทำเต็มที่ครับก่อนที่จะปล่อยออกมาครับผม
ได้ค่ะแล้วการทำงานกับต่างชาติล่ะคะณตอนนี้แนวโควิดหรือว่าการประสานงานอะไรต่างๆจริงๆการทำงานร่วมทุนอย่างที่บอกเป็นซีรีส์ร่วมทุนค่ะพี่ ยากไหมคะเหนื่อยไหมคะในการประสานงาน
การประสานงานนะครับผมมัน
ค่ะ
สิ่งที่ลำบากสุดก็คงเป็นเวลาในการคุยครับผมเพราะว่าแต่ละประเทศก็ทำมันแลบกันซึ่งทำให้แบบการคุยกันต่างๆนานาก็เลยแบบ
เวลาอ๋อคุย
เหมือนต้องใช้เวลาว่าเอ้ยถ้าตอนนี้เขาเที่ยงเราอาจจะเที่ยงคืนแล้วอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยแบบเป็นเรื่องเวลามากกว่าครับผมแต่ว่าพอยุคสมัยเนี้ยการติดต่อกันผ่านโซเชียลมันง่ายแล้วมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้น อย่างการทำเพลงกับต่างประเทศเรายังสามารถแบบ อัดเป็นข้ามประเทศได้เลย
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินไหมครับผม
ค่ะ ได้ยินค่ะเมื่อกี้ delay จริงๆขอโทษด้วยนะคะ
อ๋อครับครับผมครับผม
แต่พี่ได้ยินน้องชัดเจนไหมคะโอเคค่ะ
ได้ยินครับผมได้ยินแล้ว
ไม่ delay นะคะโอเคค่ะ
โอเคครับ
เรื่องหนู delay ขอโทษด้วยค่ะค่ะก็คือเหมือนการทำงานก็คืออย่างเป็นเรื่องของเวลาเป็นหลักใช่ไหมคะในเรื่องความกดดันอื่นๆสำหรับการประสานงานยังโอเคไหมคะ
ใช่ก็เป็นเรื่องเวลา โอ้เรื่องความกดดันคือไม่ ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าทีมสตูดิโอเนี่ยพี่ๆเขาอะเป็นคนที่มีการติดต่องานกับต่างประเทศบ่อยมากๆอยู่แล้วเขาเชี่ยวชาญในการทำงานกับต่างประเทศอยู่แล้วครับผมสิ่งที่กดดันก็คือเวลาผมเนี่ยแหละที่ต้องจัดการหรือว่าแบบเป็นเวลาเขาต้องมีการ interact กับเขาก็ยังฝึกภาษาอังกฤษอยู่นะครับงองๆแงๆอยู่ตอนนี้
เออ <laughs> ไว้เราแต่ว่าก็คือโอเคใช่ไหมคะใน part แรกที่เราเริ่มกันในโปรเจกต์นี้สำหรับพี่มิวถือว่าโอเค
โอเค ชิลมากเลยครับผมที่ไม่โอเคก็แค่มาตรการตอนนี้แหละครับผมที่แบบที่ไม่ได้ถ่ายสักที
<laughs> ก็แค่รอก่อนเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเต็ม
ใช่ก็ต้องรอก่อน
อย่างนี้เวลาหรือ plan ในการปล่อยของซีรีส์เรื่องนี้มันก็จะเลื่อนไปด้วยไหมคะ
ใช่เพราะตอนแรกเราคิดว่าต้องฉายภายในปีนี้ครับสรุปแล้วก็คงต้องปีหน้าแล้วล่ะครับผมเพราะว่าหลักๆสำคัญสำหรับเรื่องนี้คือเรื่อง
เลื่อนไปเยอะไหมคะ
CG ครับผม มันต้องมีการใช้ CG เยอะมากๆแล้วก็ขั้นตอนในการทำ
อืม
CG อย่างต่ำ3 เดือนได้ซึ่งถ้าเรายังถ่ายไม่เสร็จก็ยังทำ CG ไม่ได้ครับผมคงได้ออนปีหน้าครับไม่ทันจริงๆต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะรอค่ะรอมากเลยเพราะว่าอย่างที่บอกปังตั้งแต่เริ่มจริงๆหลายๆคนก็รอคอยแต่ว่าอาจจะต้องรอนานนิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงพอเสร็จปุ๊บหมดมาตรการเราก็จะได้เริ่มถ่ายกัน
ใช่เลยครับผม
ได้ค่ะแล้วงานนอกจากสองชิ้นที่เราจะได้เห็นแล้วก็จะได้เตรียมตัวรอฟังเนาะรอชมกันเราจะได้เห็นอะไรกับพี่มิวอีกคะในปีนี้เรียกว่าเป็น part สุดท้ายเนาะในปี นี้
ครับผมก็เรื่องงานแสดงนะครับผมเดี๋ยวจะมีซีรีส์ที่ไปเล่นกับทางช่องไทย PBS ครับผมก็จะเป็นเรื่องชื่อว่าซูเปอร์แมนครับเหมือนจะ
ว้าว
on น่าจะ on เร็วๆนี้แล้วครับผม
ค่ะ
คิดว่าเพราะว่าเพิ่งปล่อย
พี่มิวแสดงไปแล้วใช่ไหมคะ
teaser มาแล้วครับเรื่องซูเปอร์แมน
อ๋อ เป็นเรื่องราวเป็นยังไงเหรอคะพี่เป็นใครยังไงบ้างคะพี่ขออนุญาตทราบคร่าวๆค่ะ
ครับผมก็ต้อง ขอ ได้เลยครับขอเล่าถึงโครงการก่อนนะครับผมคือตัวซีรีส์ของเซตนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด4เรื่องด้วยกันซึ่งเป็นซีรีส์ที่ถูกทำเพื่อให้คนตาบอดสามารถดูได้ครับผม
ค่ะ อืมค่ะ
ใช่เพราะว่าพอเป็นซีรีส์ที่ทำให้คนตาบอดดูได้เนี่ยทำให้ dialogue ของตัวละครเนี่ยมันมีการอธิบายที่เยอะกว่าความเป็นจริงอันนี้คือยากสำหรับ
ค่ะ
ของนักแสดงมากๆว่าทำยังไงให้เราสามารถ พูดหรือว่าสื่อสารออกมาให้คนที่เขามองไม่เห็นสามารถเข้าใจได้และคนที่มองเห็นปกติ เขาสามารถแบบดูได้โดยที่ไม่รู้สึกว่าได้มีการยัดเยียดในตัวบทเข้ามาครับผม ก็เลย
ค่ะ
ต้องบอกว่ายากมากๆแล้วก็ท้าทายมากๆด้วยครับผมแล้วก็สำหรับซูเปอร์แมนเนี่ยจะเป็นซีรีส์ของคนที่
ค่ะ
ทุกคนมองว่าเขาแปลกเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าอยากช่วยเหลือคนทุกคนเพราะว่า
ค่ะ
เขาลำบากไงเราก็อยากช่วยเหลือเขา แต่ว่าทุกคนมองว่าเอ้ยทำไมต้องไปช่วยขนาดนั้นด้วยช่วยไปแล้วตัวเองได้อะไรทำไมแปลกขนาดนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่ซึ่งตัวละครแมนเนี่ย
ค่ะ
ถูกรายล้อมไปด้วยคนที่ มีความแปลกแล้วก็แตกต่างกัน แต่ว่าคำถามคือสุดท้ายแล้ว
อืม
ตัวละครแม้เนี่ยเขาแปลกจริงๆหรือเปล่า และคนทุกคนน่ะเขาเป็นคนธรรมดาจริงๆหรือเปล่า หรือว่าทุกคนน่ะคือคนแปลกซึ่งกันและกัน หรือว่าแค่ทุกคนคือมีความแตกต่างซึ่งกันและกัน
ค่ะ
แล้วทำยังไงให้เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ ก็อยากให้ได้ลองดูซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะอย่างที่รู้กันว่าพี่มิวกว่าจะพิจารณาหรือว่าเลือกรับบทต่างๆก็คือมีการผ่านการมองแล้วก็ดูต่างๆจริงๆทำไมถึงตัดสินใจรับเรื่องนี้คะพี่สำหรับซีรีส์ซูเปอร์แมน
โหแน่นอนเลยพอบอกว่าเป็นซีรีส์สำหรับผู้พิการทางสายตาปุ๊บอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะ
ค่ะ
แล้วแบบถ้าเขาได้มีโอกาสได้ดูซีรีส์ที่
ค่ะ
นำเสนอเรื่องราวเรื่องความ diversity ของสังคมมันน่าจะเจ๋งมากๆ พอเราได้
ค่ะ
ดูคอนเซ็ปต์ปุ๊บก็เลยแบบลองไปอ่านบทดู แล้ว character ของแม่นะเป็นตัวละครที่ เอ้ยผมไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นตัวละครแบบนี้เป็นตัวละครที่แบบต้องบอกว่าหลุดมากๆหลุดจากความเป็นผมมากๆ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆครับผมก็เลยรับเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ในนี้พอดีแอบมาเห็นค่ะเขาบอกพี่มิวเก่งมากๆพี่มิวแยกร่างยังไงคะ พ่อทำได้ยังไงหลายอย่างมาก
<laughs> ก็เรื่องการแบ่งเวลาแหละครับผมแล้วก็
ค่ะ
มีบทบาทหลายๆบทบาท ซึ่งปกติ ทุกคนก็มีบทบาทหลายๆบทบาทอยู่แล้วแหละสุดท้ายเราเต็มที่กับมันหรือเปล่า ถ้าเราเต็มที่กับมันแล้วก็ เขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆในทุกๆหน้าที่ของเราเองมันก็จะทำให้เกิดผลงานใหม่ๆ แล้วก็ได้ลองท้าทายอะไรใหม่ๆเยอะแยะเต็มไปหมดเลยครับ
อืมในนี้แอบแฟนๆแอบถามบอกว่าจะเห็นพี่มิวใส่ชุดซูเปอร์แมนหรือเปล่าคะ
<laughs> ต้องรอดูครับจาก teaser ที่เราปล่อยมาก็น่าจะเห็นความแบบความสีสันจัดจ้านของตัวละครแมน <laughs> ผมว่าถ้าเล่นบอลลูน
แต่ยังไงก็ต้อง
เล่นบอลลูนสีชนะ <laughs> รู้เลยว่าอยู่ยุคไหนเล่นบอลลูน
ยังไงก็คือต้อง ยังไงก็คือต้องไปรอชมแหละเนาะพี่เนาะ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ได้ค่ะงั้นแอบถามถึงแฟนๆบ้างค่ะถ้าเกิดเป็นนับถึงแฟนๆเพลงค่ะ365วันที่อยู่กับพี่มิวมาพี่มิวอยากจะบอกอะไรคะสำหรับคอแฟนเพลงของพี่มิวเอง
ครับ เธอคือทุกฤดูที่ฉันคอยจะได้พบ คนเดียวที่หัวใจเฝ้ารอ <laughs> ผมว่าเพลง Season of You เนี่ยน่าจะเป็นเพลงที่เหมาะกับทุกๆคนมากมากที่สุดนะครับเหมาะกับแฟนเพลงของผมมากๆดีใจมากๆที่เราได้มาเจอกันครับผมแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรักทั้ง10เพลงในอัลบั้ม365หรือ365นี้นะครับ
ได้เลยค่ะยังไงพี่มิวบอกช่องทางนิดนึงค่ะวันที่1สิงหาเราจะได้ฟังเพลงหรือว่าอัลบั้มของพี่มิวทั้งหมดได้ยังไงแล้วก็ติดตามพี่มิวได้ทางไหนยังไงบ้างค่ะ
ได้เลยครับผมก็สำหรับวันที่1สิงหาคมนี้นะครับผมจะปล่อยอัลบั้มแรกชื่อว่า 365 หรือว่า 365 นะครับ ทุกคนสามารถติดตามได้ทุกช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มเลยครับผม
ค่ะ
แล้วก็สำหรับ MV จะมี MV โปรโมทด้วยชื่อว่าเพลง Drowning ครับ ก็จะเป็นแอนิเมชันเป็นเรื่องราวของเด็กผู้ชายคนหนึ่งกับอาม่าของเขาครับผม ก็สามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel ของ MewSuppasit Studio เลยครับผม
ได้ค่ะในนี้แฟนๆฝากบอกพี่มิวว่าคิดถึงมากเลยค่ะแล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยที่พี่มิวน่ารักแบบนี้แล้วก็ดูแลสุขภาพเยอะๆนะคะยังไงให้พี่มิวคุยกับแฟนๆฝากกับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ ได้ครับผมก็คิดถึงทุกคนมากๆเหมือนกันเลยครับผมแล้วก็อยากจะเจอทุกคนไวๆครับ แล้วก็หวังว่าเราจะได้ร้องเพลงทั้ง10เพลงในอัลบั้มนี้ด้วยกันไวๆนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกๆคนเนี่ยดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ ต้องบอกว่าดูแลตัวเองดีๆครับอย่าลืมใส่แมสตลอดนะครับผมแล้วก็ใช้เจลล้างมือด้วย แล้วก็ โอ้โห ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คิดถึงมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบอัลบั้ม 365 นี้นะครับ
เย่ตบมือค่ะงั้นขออนุญาตเป็นตัวแทนให้พี่มิวดูแลสุขภาพเยอะๆนะคะฝากบอกพี่มิวแล้วก็ทีมงานของพี่มิวทุกคนเลยค่ะดูแลสุขภาพเยอะๆแข็งแรงแล้วเดี๋ยวหลังโควิดเจอกันนะคะ
ขอบคุณครับผม ได้ขอบคุณมากเลยนะครับผม
ขอบคุณพี่มิววันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยค่ะสำหรับการติดตามยังไงก็อย่าลืมนะคะผู้ชายคนนี้เก่งแล้วก็มากความสามารถมากๆแล้วก็อย่างที่บอกค่ะน่ารักมากๆเลยยังไงเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณพี่มิวด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณครับผมเจอกันนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เอ เหมือนกันค่ะ